สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีถอดยางนะครับผม ให้เตรียมเครื่องมือเหล็กงัดยาง2อันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จุกลมยาง คีมกรรไกรนะครับ อันนี้จะสอนวิธีถอดยางนะครับ ให้แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ ต้องเอาลมออกก่อนนะครับ อย่าให้มีลมยาง แล้วอีกอันหนึ่งก็เสียบคาไว้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็เสียบต่อนะครับ ทำแบบนี้ไปซ้ำๆครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ
ต่อไปเปลี่ยนลมยางเปลี่ยนจุกลม
นี่อันนี้เปลี่ยนจุกลมนะครับ ตัดออกเลยนะครับ วิธีใส่นะครับ ของเราจะใช้ หล่อลื่นนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่มีก็ เป็นอะไรที่แบบน้ำมันหรืออะไรก็ได้นะครับ
ใช้ครีม
ใช้ครีมดิงครับ ได้แล้วนะครับนี่เอาใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็เติมลม
เติมลมนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
เรียบร้อย